Project Return นะคะ ผ่านมา สอง ปีแล้วเนอะหลายๆ คนคงได้ยินชื่อนี้กันมาตั้งนานมาแล้วว่า Project Return นะคะ จะมาช่วยพัฒนา ซี เอส ให้คล่องตัวรวดเร็วแม่นยำ แล้วก็พร้อมกับรับมือหลังโลกยุคโควิดเนาะปีนี้ค่ะ Project Return เราก็มี สอง โปรเจกต์ใหญ่ด้วยกันนะคะ ก็คือตัวโครงการ อี อาร์ พี Fit นะคะ ที่มา ดูแลเรื่องการจัดสรรทรัพยากรในองค์กรให้มีประสิทธิภาพนะคะ วางแผนการจัดซื้อจัดจ้างของเรา แล้วก็โครงการ Smart ซี อาร์ เอ็ม นะคะ โครงการที่ดูแลตั้งแต่การขายจนถึงหลังการขายเนาะให้เราอะสามารถส่งมอบประสบการณ์ไร้รอยต่อให้ลูกค้าได้อย่างดีที่สุดเลยค่ะ เราเดินทางมาถึงสิ้นปีแล้วปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนล่ะคะพร้อมกันหรือยังสำหรับระบบงานใหม่ ไปดูกันเลยค่ะ ระบบงานพร้อมแล้วแล้วชาว เอส ซี ล่ะคะพร้อมกันหรือยัง ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าผู้ใช้งานระบบงานใหม่ชาว เอส ซี Asset เนี่ยพร้อมกันขนาดไหนคะกับการใช้งานระบบงาน Anaplan แล้วก็ตัว Salesforce ของโครงการ Smart ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็ อี อาร์ พี Fit นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอถามพี่โบนิดนึงว่าเต็มสิบพร้อมเท่าไหร่กับโครงการ อี อาร์ พี Fit
เต็มสิบ สิบสิบสิบค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าขอสามคำให้โครงการ อี อาร์ พี Fit พี่โบอยากให้คำว่าอะไรบ้างคะ
อ่าฟิตสุดๆ ไปเลยค่ะ
พร้อมพร้อมใช้งานระบบงานใหม่หรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมมากใช่ไหม
พร้อมมาก
พร้อมกับ อี อาร์ พี Fit ขนาดไหนคะ
สิบสิบสิบตื่นเต้นพร้อมเตรียมรับระบบเต็มที่แล้วครับ
ถ้าในความคิดส่วนตัวของพี่ก็คิดน่าจะอยู่ที่เลเวลประมาณ เก้า นะครับ เพราะว่าที่เว้นไว้ก็เพราะมันเป็นระบบงานใหม่อะไรเงี้ยครับ อาจจะต้องเผื่อไว้สำหรับการเรียนรู้จากระบบงานเดิมเพื่อไปสู่ระบบงานใหม่ด้วยครับ
ขอสามคำกับ อี อาร์ พี Fit Project หน่อยค่ะพี่เอกค่ะ
สปอนเซอร์ฟิตเกินร้อยพร้อมใช้งานมากครับ
ขอสามคำกับ Smart ซี อาร์ เอ็ม หน่อยค่ะ
ขายได้แน่ บ้านเราดีข้อมูลแน่นขายได้แน่ค่ะ
ซ่อมทันใจ เพราะผมเห็นข้อมูลของลูกค้าหมด หายห่วงเลยครับ
ขายได้แน่ ตัว Smart ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยสามารถส่งข้อมูลโปรโมชั่นให้ลูกค้าตามความสนใจถูกใจแน่นอน
พี่ลีสิบเลยค่ะ ทุกคนว่าไงคะสิบค่ะ
สิบค่ะ
สิบค่ะสิบค่ะ เพราะว่าทีม ซี ดี เอส นะคะ เตรียมพร้อมตัว Data Warehouse นะคะสำหรับระบบใหม่ Smart ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็ อี อาร์ Fit ค่ะ
โอ้เต็มสิบสักยี่สิบไป พร้อมแน่นอน พรุ่งนี้ก็คือเริ่มได้เลย ทุกคนสามารถพร้อมได้เลยค่ะ
เห็นเพื่อนๆพร้อมกันขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วคุณล่ะคะพร้อมแล้วหรือยังกับการใช้งานระบบงานใหม่นะคะ แต่ถ้าวันนี้บอกว่ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าปีหน้าค่ะ เราจะเตรียมทั้งตัวการจัดอบรมตัว training นะคะ เราจะมีโรดโชว์อีกนะคะ เพื่อไปเพิ่มความรู้ความเข้าใจทั้งทางระบบงาน Anaplan แล้วก็ตัวระบบงาน Salesforce ให้พี่ๆทุกท่านนะคะ สามารถใช้งานได้จริงไม่มีปัญหาใดๆเลยนะคะ ก็ยังไงรอติดตามได้เลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม จัดหนักจัดเต็มมาเต็มแน่นอนนะคะ กับโครงการ อี อาร์ พี Fit แล้วก็ Smart ซี อาร์ เอ็ม นะคะ ก็สุดท้ายค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ ไมค์ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของทาง Project Return นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ก็พบกันใหม่ปีหน้านะคะ สำหรับปีนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ